การชำนาญในสมาธิจะชำนาญสี่อย่าง มีสี่อย่างนะ ชำนาญในการเข้าสมาธินึกอยากเข้าก็เข้าได้ นะในปิ๊บเดียวก็เข้าได้ ชำนาญในการทรงอยู่อยากอยู่นานยังไงก็ได้ ชำนาญในการเจริญปัญญาในสมาธินะคือเห็นองค์ฌานทั้งหลายเกิดดับนะ เห็นขนาดเข้าสมาธินะมันก็ยังไม่เที่ยงนะ ฌานที่แปดก็ไม่เที่ยงฌานที่เจ็ดที่หก ที่ห้าที่สี่ที่สามที่หนึ่งอะไรก็ไม่เที่ยงสักฌานหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเห็นกระทั่งฌานสมาบัติ ก็ยังตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะนี่เดินสักปัญญาในอัปปนา เดินปัญญาในอุปจาระนะจิตถอยออกมาจากอัปปนาเข้าอัปปนาก่อนนะแล้วถอยลงมานะ แล้วคราวนี้บางที มันมี ภาพมีเสียงมีกลิ่นอะไรประกอบด้วยนะ อย่างเราจิตมันถอยออกจากอัปปนามารู้สึกความมีอยู่ร่างกายเนี่ย รู้สึกร่างกายนี้เหม็นมากเลย เหมือนซากศพนะบางที เหม็นแบบเหมือนเผาศพอะ เหม็นไหม้อะไรเงี้ย หรือดูลงไปนะเนื้อหนังหายหมดเลยเหลือแต่กระดูกดูกระดูกกระดูกระเบิดเปรี้ยงเลยนะ กลายเป็นเหมือนเม็ดพระธาตุตกอยู่ที่พื้นดูไปอีก สลายตัวนะกลายเป็นแสง นะ ก็เห็นทุกอย่างนะ แปรปรวนไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องเรียนเยอะนะเอาอันแรกให้ได้ ขณิกสมาธินะพระอรหันต์ส่วนใหญ่มาด้วยตัวนี้นะ พอพอเข้าใจไหม เบื้องต้น ถือศีลห้า ใครบอกว่าศีลไม่สำคัญไม่ต้องเชื่อนั่นยิ่งกว่าเทวทัตอีกเทวทัตถือศีลเคร่งครัดนะ บอกเคร่งยิ่งกว่าพุทธเจ้าอีกนะ ถือศีลห้าข้อไว้ นะเพื่อควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจา